เดวู
เส
ท่านเปาเสด็จแล้ว
ด็จแล้วใช่ไหมครับ
องคลักษ์มาไง
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูทางด้านของลีฟุบนะฮะ
ลีฟุกฮะไม่ใช่ฟุบ
อ๋อลีฟุกนะครับลีฟุกนี่ว่าลีฟุก
ฟุบนี่คือหลับฮะ
ก็เดี๋ยวหลับให้ดูฮะ
อ๋อ
<laughs> เจอกับทางด้านของเจ้าแปดแสนเล็กราชานนท์อีคิงครับ
มาดูประวัติทั้งคู่ครับมุมขาวครับชกมา35ครั้งชนะ29แพ้6ครั้งน้ำหนัก64กิโลกรัมเจ้าของส่วนสูง175เซนติเมตรเกิดที่ออสเตรเลีย อายุ27ปีเท่านั้นครับ ฉายาเขาคือ Hard Ass ลีฟุบเฮ้ย
ลีฟุก
ฟุก แต่ฟุกหรือเปล่าต้องรอดูครับ
<laughs> ครับผม ครับรอติดตามนะครับ ส่วนทางด้านของ มุมดำนะครับ เมืองดอกบัวงามครับแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล
โอ้ ให้ ผมถ่ายได้ไหม
ฮะ
จังหวัดอะไรเมื่อกี้ อุบล
อุบลราชธานีครับ <laughs>
<laughs> บ้านคุณนี่ โอ้โห
โอ้ถ้าเกิดท่องคำขวัญจังหวัดไม่ได้นี่เขาให้ย้ายสมโนครัวหนี
เขาไม่ได้ย้ายฮะเขาไล่เลยฮะ
อ๋อไล่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อายุ 22 ปีนะครับเจ้าจันเจ้านะครับก็เลยนำมาเป็นตั้งเป็นฉายามวยของตัวเองชื่อจริงชื่อองครักษ์ขาวสีองครักษ์นี่ยังไงฮะ
ครับ เลยบ้านนาไป
<laughs> ยังไม่ถึงมั้ง
ยังไม่ถึงบ้านนา
ยังไม่ถึงบ้านนานะครับผมก็เอาชื่อจริงกับชื่อเล่นเนี่ยมาเป็นองครักษ์จันเจ้าเลย
ครับ มา โอ้โหชื่อมงคลมากครับของ15ได้ไหม
<laughs> ใกล้เคียงนะครับผมจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ172เซนติเมตร64กิโลกรัมนะครับแล้วก็มีนาวากาศโทวิชัยราชานนท์นะครับขึ้นไปถอดมงคลให้
ใกล้กัน เอาละครับ คู่นี้ วิชัยราชานนท์ลูกพี่ผมเนี่ยยืนยันว่ามาชกไทยไฟท์ไม่สนุกให้กระทืบ
กระทืบ ตุ
ผมนี่แหละครับ
ครับ
เอาละดูว่าแปดแสนเล็กจะเป็นยังไงเรื่องเนื้อเชื่อไขคนอุบล
เลือดเนื้อเชื้อไขคนอุบลแล้วก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของซุปเปอร์เล็กสอนอีสานบัก800,000ครับ
โอ้โห
ตอนนี้คุณพ่อนี่เสียชีวิตไปแล้วนะครับเมื่อ3
โอ้ย
ปีที่ผ่านมาครับ
ต่อยเหมือนพ่อไหม
ต่อยดุครับต่อยดุครับอาวุธก็หลากหลายนะครับหัวใจโตครับแฟนมวยตู้ทั่วประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ยุคซุปเปอร์เล็กสอนอีสานเนี่ย ผมทัน
นู่นเลยแสนเชิงปิ่นสินชัยเจริญทองเกียรติบ้านช่องเหนือธรณีทองโดนหมัดแล้วนะครับ
ครับ ผมยังทันต่อยผู้ประกอบรายการตอนนั้น ฮะซุปเปอร์เล็กเนี่ยนะฮะ โอ้หน้าเหมือนพ่อเลยเดินเหมือนพ่อเลยฮะ
เดินเข้าหานะครับหมัด1 2 3ตอนนี้ยศ10 โทแล้วนะครับเอาแข้งซ้ายสูงครับ รับราชการทหารอยู่ด้วยเนี่ยครับได้ดีเพราะมวยไทยโอ้ยแลกศอกครับ
อุ้ย
แลกศอกครับเนี่ยครับฟุบจริงๆครับฟุบจริงๆครับ
ยังไง ยังยิ้มได้อยู่
พยายามจะ ฟันศอกครับแทงเข่ามาครับทางด้านของเจ้าจันเจ้าหรือว่าแปดแสนเล็กราชานนท์ กรรมการแยกครับ
โอ้โหท่าทางการเดินเนี่ยเหมือนพ่อยังไงโอ้โหต่อยขวา บอก800,000ลูกชายเป็นยังไงครับ
โอ้นี่แหละครับหมัดขวาครับเต็มขมับเลยนะครับ เต็มขมับครับไหวไม่ไหวครับ
ตาลอยไหมตาลอยไหมยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังไหว ยังไหวครับยังไหวครับหมัดขวาครับหมัดขวาครับ
คว้างอีเป๋อคว้างอีเป๋อโอ้ยทุบ กรรมการ bye bye ครับลูกนี้
เห็นไหมฮะ
เวลา
ผม
ดูที่เวลา
บอกแล้วว่าลีฟุบ
โอ้นี่หมัดโดนอย่างนี้ก็พุบครับผม
<laughs>
โอ้โหผมเห็นผมคุ้มแต่ง้างหมัดมาแล้วครับ นี่ฮะสะใจครับพี่น้องชาวบนเชียร์กันอยู่ แม่
เด็ดขาดจริงๆครับเด็ดขาดจริงๆครับเนี่ยครับ
สุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งคู่เลยครับ
คุณนพพรวาทินครับปรบมือให้เลยครับ
โอ้โห
โอ้โหจันเจ้ากระบี่ท่านคมจริงๆมายกแรกฟัน
มายกหนึ่งอีกแล้ว บอกแล้ว
แม่
ขาดทับ
ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าเป็นอย่างไรครับสำหรับเวลาวันนี้เดินต่อยคู่ต่อสู้แม่
ถือว่าทางออสเตรเลียเนี่ยแดนจิงโจ้ทรงดีมาก
ทรงดีมาก
มาดูทหารแข็งแรงออกอาวุธคม
บอกแล้วอยู่ที่จังหวะ
โอ้นี่ครับ
จังหวะจริงๆครับคุณเดียว
โดนยกหนึ่งนี่มียาวเลยนะฮะตอนนี้แต่ว่าต่อยได้ดีมากๆเช่นเดียวกันตอนนี้ทำให้แพทย์สนามเราเช็คอาการดูก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬานะฮะ
เขาก็พยายามสู้ นี่ครับ แม่รู้สึกผิดหวังกับฟอร์มการชกของตัวเอง
ครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแหมตอนนี้อยากจะดู replay จริงนะฮะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
นะครับ
มันหนัก
มันชั่ววินาทีจริงๆครับ
หัว
ดูแกเน้นนะโอ้โห
โอ้ดูครับ1 2 3โดนหมดเลยนะครับ แล้วก็ศอกฉบัดเฉวียนมาครับแล้วก็เนี่ยครับหมัดขวานี่เต็มกกหูครับ
นี่ฮะต่อยลอด
แถวบ้านนี่
ต่อยคอส
เขาบอกว่าไงรู้ไหม
ยังไงฮะ
ถึงมองฟังหมอลำ
พอมองฟังลำ
ครับผม
ต่อยขว้างมาโดนกกหู มองฟังลำก็รีฟุบทันที
ก็หูนั่นแหละครับ
ฮะ
แล้วก็ฟุบสมชื่อครับ
ครับ เราเช็คไปที่เรียบร้อยครับเวลาที่ชกน็อกคู่ต่อสู้นี้เลยเวลามา
โอ้น่าเสียดายครับน่าเสียดายครับ
เสียดายฮะ อ้าวเดี๋ยวมารับกับผมแล้วกัน
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงส้มตำ
ได้เลย
หมูยอบน
ของมักอยู่แล้วครับแหมเอาละครับ
ให้กำลังใจกัน
เรียนเชิญครับ
รอบที่2 นะครับตอนนี้ผลอย่างเป็นทางการอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้
คุณเดียวคุณเป๊ก
the winner is ปรบมือดังๆเลยครับ800,000เล็กราชานนท์
From Thailand!
โอ้โหนี่ชัดเจนในยกที่ 1
สวยนะครับ 8 แสนเล็กราชานนท์อีคิงครับ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกแรกนะครับเหนือลีฟุกจากออสเตรเลียครับแดนจิงโจ้ พักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ
แล้วปรบมือเป็นกำลังใจ